ยิงทิ้งได้ยิงทิ้งได้พี่มันจะกู้ระเบิดแล้ว
Player standing.
เออโอ้โหไม่โดนใครสักคน สุดยอดละ โดนมีดแทงตายหรือเปล่าล่ะถามหน่อยเมื่อกี้
แล้วไปขังพี่อยู่ข้างนอกทำไมวะ
โคตรเยอะอะตะกี้อะ
ไอรอนแมน
ปิดประตูตรงนั้นเข้าไม่ได้ทำเป็นบึกบึก
จริง
ยังไง ปืนสั้นไม่ต้องกลัวเน้นเกมเร็ว
ระเบิดระเบิดอยู่ไหนเอามายัง
Spike carriers down.
เอาแล้วระเบิดไปตาย
อุ้ย บอกแล้วให้ถือไปเลยไม่ต้องให้ถือ พี่จะวิ่งไปเอาระเบิดตายเลยเมื่อกี้เวรกรรม
อุ้ย โอ้ยมันยิงหลังผม
Last player standing.
บนนั่นแหละพี่
สองตัว
ผมขวาเอา
One enemy remaining.
ตัวเดียว ขวามาแล้ว มันยิงขาพี่ได้ มาท้าย
ใจเย็นอย่ากดดัน
ตีเข้าหัวเหลือ
เฮ้ย
อื
10เหลือ10
ม
ไง
เป็นไงไอรอนหนึ่งเป็นไง
ไนเซอร์
อันเดอ
อ่า
ไนเซอร์ไนเซอร์
ไอรอนหนึ่งตลอดไปเดี๋ยวเปลี่ยนชื่อคลิปก่อน เอ้ยอย่าพี่โอ้พี่โจจะปล่อยรถเข้าไปนี่ก็เบียดจังเลย
พี่มีอันนี้อ่ะ ไปเลย
จะเข้าไปแล้วนะจะเข้าไปแล้วนะ
รีบกด
โอ้ย
ไปเลยพี่ไปเลยพี่ตรงนี้เยอะตรงนี้เยอะ
ตรงเนี้ยตรงนี้ตัวนึง
<laughs> ไอ้อาตายเลยมึง
เฮ้ยมาจากไหนวะ ด้านหลังอ่ะ
ซ่อนแป๊บซ่อนแป๊บบอกเลย โหมันอยู่ข้างบนหมดเลย
เนี่ยพอมาปุ๊บมันจะมาซ้อนกันดีมากเลย
ระเบิดอยู่ตรงไหนอะอบมาเอาระเบิดได้ปะ
โอ้ย
เดี๋ยวแป๊บแป๊บเดี๋ยวจะ
ป้ายิงเช่าเจ้าได้ไงนี่
ยิงขู่ให้ฟ้าไปเก็บระเบิดดิ
เก็บเลยพี่เก็บวางเลย
ระวังดิ เก็บระวังสิ
One enemy remaining.
เออ
ระวัง วางนั่นแหละ
ซ้ายซ้ายซ้ายยิงประตูยิงประตู
มาแล้ว
สุดยอดว่ะยอด
มีปืนอะไรไหมอ่ะแฟนทอม
Everyone makes fun of German efficiency. Ha ha.
ซื้อปืนแพงนะ
เอาปืนบ้างสเปกเตอร์พี่โจขายทิ้งพี่โจขายทิ้งขายทิ้งขายทิ้ง
Laughing is use on
ปืนเธอทำไมสีขาวอ่ะ เนอะ ว้าวเท่จังเลยยุย
พอตายแล้วขโมยปืนมันมา อันนี้มันปืนข้างหน้าปะวะ
<laughs> วิ่ง วิ่งตามหลังมันวิ่งตามหลังมันนะ
ไอ้นี่คือปื
แฟนทอม
นมาใหม่ปะ
ไม่แฟนทอมไม่มาใหม่น่าจะเก่าละ
Enemy spotted. Okay. For you.
โอ้โหรีบหิวเกิน
Here comes the party! Enemy kill.
ไม่ตายว่ะ
Reloading.
พี่โจยิงฟันจะไปแล้ว เฮ้ย ปั๊บ
อืม พี่ลืมไปพี่กด X เมื่อกี้พี่นึกว่าพี่อะ เล่น Brimstone อยู่ <laughs> พี่จะเอา ulti ไปวางวงตรงนั้นลืมไปอะโซว่า ulti เลยพอกดมาปุ๊บตกใจนิดนึงว่ามันไม่ใช่นี่หว่า
อยู่ในช่องอยู่ในช่องสองตัว สู้ไม่ได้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 จริงๆโอเคสวย แล้วก็ไอ้นั่นอยู่ตรงนู้นทางซ้ายทางซ้าย
Healing you.
ขอบคุณนะ
There.
One enemy remaining.
Three. Reloading.
เอ้ย
หลบดิฟ้าหลบดิหลบดิ
ลูกซองตรงนั้น
Reloading. Reloading.
อืม
สุดยอดเลยทีมเรา
เอาอะไรเลือกเลย
โอ้ย
เอา
Anyone need something?
นี่มา
จริงๆให้ฟ้าซื้อให้ก็ได้นะตังค์เยอะเหลือเกิน
ไอ้ที่สามตังเต็ม9,000แล้วอ่ะ มันไม่ซื้อเกาะเลย
ยี่ยิงไม่โดนได้ไงวะยิงข้างมันตลอดเลย เวลาปืนเหมือนกันหมดเลยเนี่ยข้างเราเนี่ย
โอเค
นั่นน่ะสิ
มันเด้า
เป็นช่อง ฟ้าจะปล่อยอ่ะ
Go get him.
ไอ้นั่นมันออฟนี่ว่ะ
You will not kill my ally.
มันทำไมไม่อยู่ตรงนี้วะ ไม่มีใครอยู่ตรงนี้เลยอะถามจริง
วางระเบิด วาง
มันคงจะหนีไปแล้วเพราะเรา
Satchel out.
ไอ้สัตว์
Spike carriers down.
เอ้า
ไประวังด้วย เอาแล้ววางระเบิดไปนู่นทำไมนะ
แม่งอะไรเนี่ย ก็นั่นน่ะสิ
โอ้ย คือวิ่งเข้ามากันสี่คนน่ะแล้วเอาระเบิดวิ่งหนีทำไมวะ
I have the spike.
โอ้
วางระเบิดดีกว่าเนาะ เอ้ย โอ้โห
Last player standing.
ไอ้เหี้ยได้ยินเสียง คลิกนี้
One enemy remaining.
คลิกคลิกนี่วิ่งเลยอ่ะอยู่ตรงระเบิดอ่ะ
โอ้จากที่ได้เปรียบเป็นแบบตอนนี้เสียเปรียบแล้วผมต้องเปลี่ยนปืนแล้วมั้ง
เดี๋ยวพี่ซื้อให้ใหม่ตังค์พี่เยอะเปลี่ยนเถอะ
โอ้ย
โอเซ็งอ่ะเอาระเบิดวิ่งหนีแล้วไปตายข้างมีกอบศพกองที่สองคน
30 seconds left. 10 seconds left.
ฝั่งนี้โอ้
อ้าวเขาตายไอ้นั่นที่ตายคือไอ้นั่นไม่ใช่เหรอ
พี่ก็ตายเหมือนกันพี่ขึ้นไปทีหลังหลังจากที่ฟ้าขึ้นไปแล้วไง
Anticipated.
เอ้ยเวน
<laughs> ถ้าเอาสะใจ
โอ้ย
ทางมันแคบ
Here.
get feel ป่ะ
Last player standing.
โอ้ยเข้าหลังอีกแกกูละเซ็ง
ทำอะไรเนี่ยทำอะไรเนี่ยเพื่อน
ทำอะไรก็ทำดิเฮ้ยวางระเบิดก็วางอะไรเนี่ย
จริงๆไปวางระเบิดก่อนก็ได้ นั่นไงขวาขวา อย่าเพิ่ง ซ้ายซ้ายซ้ายเพื่อนซ้าย
One down.
ติเนาะ
One enemy
เอ้ย
เอ้ยวางได้
remaining.
สวย สวยน่ะ
ข้างบนมี
Blocking sight.
โอ้หมอกสองอันซ้อนคืออะไรวะเนี่ย
วางสองอันเลยวะข้างบนหลังมึงอ่ะ
เอ้ยไอ้เหี้ยเกลียด skill แม่ง ฆ่ามัน อุ้ย
อุ้ยออฟ
โอ้
วัดไม่ได้
อย่าวัดอย่าวัดกับมัน
จะทำเท่จะทำเท่ มึงถ่วงเวลาไปเถอะกูขอร้อง จบ ไอ้ตัด เออ แค่นี้ก็ได้แล้ว อีกนิดนึงยาโอ้
บอกแล้วว่าอย่าวัดกับมัน
Missed that finger.
ไม่ควร
สรุปก็คือเสียแต้มแล้วก็เสีย ชีวิต
ไม่เป็นไรผมเล่นคิวจอยอยู่ฝั่งกันดีกว่า
รอบนี้พี่กาดทาง
เข้า A ได้ไหม B เข้ายากจริงอะ
ง่ายเดี๋ยวผมทำให้
เมื่อกี้เราไปแล้วมันไปกองมันเบียดกันแบบหลบก็หลบไม่ได้
ง่ายกองไม่โผล่อะ
step เดิม ถ้าเข้าฝั่งเนี้ย ทางเข้ามันแคบนิดเดียวแล้วมันโถมแบบ มันโยน skill มาก็จบแล้วอะ
Here.
อยู่ข้างบน
<laughs> ปิวอีกแล้ว
มาเปลี่ยนอีกแล้ว
ไอ้ตัด ไอ้ มันออฟดักตรงนั้นอะ
ขอบใจที่สโมกให้นะไอ้หนุ่ม
Blocking sight. Bomb grenade.
งงยังงงว่าทำไมมันต้อง smoke สองอันซ้อน อีกแล้ว skill ไอ้เหี้ยลุงนี้มันเหี้ยจริงๆเลยนะ
Spike planted. Barrier created.
เออ
โดนแม่งฆ่ากัน ทั่วหน้า ซุ่มในรูไป
โอ้
ซุ่มในรูไป
อืม มันโดดลงมาแรกเลยเมื่อกี้
อย่า อย่าไปเฮียกับมันไอ้สัตว์
ติมัน
Here.
เออ
Player standing. One enemy remaining.
สติงเกอร์ เหลือแต่ sniper อย่าไปวัดกับมันแบบเมื่อกี้อย่าตลาดป่า
ออฟออฟออฟ
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยสวย
ตกแล้วปืนอ๋อ
มันก็ซื้อใหม่อยู่ดีอะประเด็นอะ
เฮ้ยก็ช่างมันเด็เปลืองตังค์กระตาย
Last
We cannot
สีแดงด้วย
round in the half.
here.
ออฟสีแดงด้วย
ยังไงหนุ่ม
And off. Enemy spotted. Get out of my way! Yikes. Reloading. Satchel out. Bomb buddy.
เห็นละ
For you.
อืม
Satchel out.
อื้อหือ เออฆ่ามันเกลียดแม่งเกลียดหน้ามันโอ้ย
One enemy remaining.
สวย เหลือตัวเดียวต้องชนะแหละ
อุ้ยปืนเหี้ยแล้วยิงปึ๊กปึ๊กยังเจ็บเลย
Planted. I'm
โอ้โหย
here.
สุดยอด
มีดเหรอ
มีดแม่ง
คือมีดเหรอ
มีด แต่พี่ใช้ skill นี้ไม่ได้จริงๆฮะ
Switching sides.
อ้าวหมดแล้วนี่หว่าอุตส่าห์ไปเก็บปืนมันมา
Get him.
There.
ตรงกลางเต็มเลย มาเออะพี่เอเยอะ
ตลก เดี๋ยวอ้อมไปทางนี้ดีกว่า
เก่งละมั้ง
นี่ไง
ปาทีละสามอันตั้ง เรือขึ้นมาเลยโอ้
One enemy remaining.
โอ้โหโอบห้าตัวไปเลยดิโอบ
เอา ฆ่าหมด
ผมต้องห้าตัวแล้ว
หัวหัว
อ้อมตลบหลังอ่ะ
ผมต้องห้าตัวแล้วเร็วมันอยู่คนเดียวอ่ะ
โอ้ยยังไม่ได้ลั่นเลย
จบ
โอ้โห
จบแล้ว
เวยเลย ผมเข้าหัวทุกตัวเลย
คนได้เอ็ด
อุ้ย
คนได้เอ็ดเลย
Look at me. I know.
โอ้ยยังเอาเลยเมื่อกี้
Get him.
ไอ้เหี้ยมึงหลายรอบมึงหลายรอบเลยนะ เหี้ย กูจะ ตลกอ่ะไอ้เหี้ยไม่งอาย ไอ้เหี้ยไม่งอายมึงยืนโดน
โดนหนักโดนหนัก ตอนนั้น
เดี๋ยวผมขอไล่ที่มันก่อน
ขำอะ ขำ ตลกอ่ะ
ไปพี่ไปดักงูเลยผมไล่ที่มันแล้วดักมันอยู่บ้านนู้น
เดี๋ยว เดี๋ยวผมเนี่ย
กำลังไปกำลังไป
โอ้ยมันปาสมุกเลยทั้งสามอันวะ
รู้หมดเลย
Here comes it. Satchel out. My ult's not ready.
เอา ยิงใครไม่โดนเลยไอ้เหี้ย
One enemy remaining.
มาช่วยจองเกิดมาช่วยแล้ว
เถียยิงไม่โดน
มันกี่พักมันอยู่ตรงไหนวะ
แล้วนู่นเป็นหนึ่งก็ ไม่รู้
No one beats my firepower.
ยิงยากอยู่นะไม่น่ามันเลยต้องกระโดดยิงเพราะว่ามันต้องอัดลงให้โดนตรงพื้นอ่ะ
This. I have extra money if anyone needs.
อืม
I need to blow something up.
จะติดกับแม่อีกไหมไอ้เหี้ย
Bomb buddy out.
ไม่ติดนะ ไม่ติดนะ
Get out of my way!
อ่าได้ก่อนก็รู้เลย
เออ
One enemy remaining.
เอ้ยสวย ว่ะ
Outrun me.
จังเลยนะ
Defenders win.
ใบ ใบ